อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบนี่ไม่ใช่ว่าโกหกหรืออะไรด้วยทุกคนน่าทราบว่าผมป่วยไปแล้ว เพราะฉะนั้นความจำในอดีตหายหมดเลยผมไม่ทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้มีพิธีกรท่านไหนบ้างผมอาจจะเคยพูดไปหลายทีเหมือนผมเหมือนเด็กเกิดใหม่พูดไม่ได้สักคำทุกคนเข้าใจว่าผมพูดภาษาอังกฤษก่อนเพิ่งมาเห็นคลิปว่าผมพูดภาษาอะไรไม่ได้เลยสักภาษาแปรงฟันไม่เป็นอาบน้ำไม่เป็นแต่งตัวไม่เป็นโอ้โหสมองมันพังแบบว่า อันนี้ที่คุณหมอเขายังงงว่าผมกลับมาแบบนี้ได้ยังไงที่เขายังงงผมลืมหมดเลยจำไม่ได้เลยยังจำไม่ได้เลยว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักหนึ่งสำหรับพระเอกมาดเข้มชื่อดังอย่างเอส กันตพงศ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันจนต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่า 5 เดือนล่าสุดอาการป่วยของหนุ่มเอสก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้สามารถกลับมารับงานในวงการบันเทิงได้อีกครั้งโดยประเดิมงานแรกด้วยการเป็นพิธีกรรายการดังแทนดีเจพีเคงานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจโดยยืนยันว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่าจะต้องมาแทนที่พิธีกรดังก่อนที่เจ้าตัวจะเผยถึงผลกระทบและอาการป่วยหลังจากที่หลับไปนานกว่า 8 วัน
คุยแซบโชว์อันนี้เช่นกันตัดสินใจนานมากคุยผมว่าถ้าจำไม่ผิด 3-4 เดือนมั้งครับกว่าผมได้ตอบตกลงกับผู้ใหญ่เจอกันผู้ใหญ่นัดทานข้าว 2-3 ครั้ง กว่าผมจะตัดสินใจได้ก็เหมือนเดิมคือผมไปศึกษาหาการบ้านหาข้อมูลว่าจะรายการไม่ได้บอกรายการดีมากๆแต่ว่า ตัวผมเองอ่ะจะเหมาะสมกับรายการหรือเปล่าเพราะว่าผมจะเป็นคนชอบถามคำถามเจาะลึกละเอียด เราจะไม่ค่อยได้ถามคำถามเรื่องครอบครัวของเขาหรือว่าคำถามอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่อันนั้นผมจะไม่ถนัดแต่พอดีคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่า ในมุมที่ผมมาผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เอามุมของผมเนี่ยไปเพิ่มไปปรับดูว่าเอามุมสไตล์ของผมเลยถามอันไหนอยากถามเพิ่มถามได้เลยในมุมที่ผมอยากถามผมดูคลิปอันนั้นประมาณ
อย่างมัน
40-50 คลิป ของรายการคุยแซ่บโชว์ผมดูไปประมาณ40 กว่าคลิป
อะไรโอ้โห
ไอ้ที่ตัดสินใจนานเพราะผมดูแล้ว ไม่ได้เหมือนสไตล์ผมเลยนี่สักอัน คือเอ๊ะมันคนละสไตล์กับตัวของผมเลย แต่พอมันเป็น Hard Talk อย่างนี้แล้วเหมือนที่ผู้ใหญ่ท่านได้บอกผมนะครับว่าผู้ใหญ่อยากจะให้เอามุมของผมเนี่ยลองไป adapt ดูกับทางรายการเพื่อคุณผู้ชมจะได้รับชมรับฟังในมุมที่อาจจะไม่เคยได้ฟังในมุมของรายการนี้ด้วยว่า อย่างที่มีออกไปหลายหลายเทปแล้วเหมือนกันนะฮะประมาณ 2-3 อันอาจจะมาเห็นคำถามหลายๆอัน ถ้าสังเกตตัวผมจะเป็นคนชอบคิดก่อนที่ผมถาม
อืม
อันนั้นคือผมคิดจริงๆคือนอกเหนือสคริปต์ก็คือจะมีอะไรที่มีคำถามที่อยากจะถามจริงๆอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรายการนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะชอบมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย
อืมอืม
คือไม่ได้ว่าไม่ชอบนะชอบอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าพอมารู้แนวทางอย่างเงี้ยน่าจะทำให้ชอบมากขึ้นไปอีก
อืมแล้วต้องปรับตัวกับพิธีกรร่วมไหมครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปทุกวัน
แต่ละคน character
ต้องปรับตัวครับ
ค่ะคนไหนรับมือยาก
เดี๋ยวนะเป็นความลับหรือเปล่า
เพราะว่า
คนไหนรับมือยากสุดครับพี่
ไม่ใช่เลยครับทุกคนดีหมดแต่ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกเอส พูดให้เร็วขึ้นหน่อย
อ๋อ
<laughs> อย่าพูดทางการมาก
เพราะทุกคนงับเร็วมาก
ผมยังข้อเสียเลยอันนี้พูดเลยผมยังเปิดรายการไม่ได้ตามสไตล์ของที่รายการเป็น
อ่า
ผมว่า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ <laughs> นี่คือตัวของผม
อ่า
นะครับผู้ใหญ่บอกสวัสดีครับขอวันนี้นะครับข้อแล้วก็อันนี้ผมไม่เคยทำ
อ่า
<laughs> แล้วผมทำไม่เป็นจนอันที่2ที่3บอกว่าผมไม่กล้าเปิดตัวผมขอดูเพื่อนๆเปิดตัวก่อนได้ไหมแล้วก็เวลาพูดส่งกัน พิธีกรอีกคนนึงก็จะมีบุคลิกอีกแบบอีกคนอีกแบบแล้วผมเป็นคนไม่กล้าขัดคนอื่นพูด
อ่า
คนอื่นพูดผมก็ปล่อยให้เขาพูดไปเรื่อยๆแล้วผมก็เอ๊ะมาดูอันนี้ที่ผมต้องพูดแล้วนี่
อ่า
แต่เขายังพูดไม่จบเอาแล้วผมจะยังไงดี
อ่า
มีช่วงหนึ่งอันนี้ไม่เห็นผมแอบยกมือ <laughs> มีแอบยกมือว่า
มันขอถามเหรอ
ขอแอบส่งคิวเพราะผมดูกล้องโอเคกล้องไม่ได้ถ่ายมาที่ผม แอบยกมือเพื่อว่าขอผมพูดแล้วกันแต่ว่า ทางพี่ๆ ทีมงานบอกว่า รายการเราไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แบบว่าเหมือนรายการของผมเองคุย คิดพูดทำที่แบบว่าทางการ ใส่อะไรใส่ได้เลยไม่ต้องเป๊ะใส่ได้เลยเน้น
ไม่ต้องเป๊ะมาก
entertain เน้นความสนุก ซึ่งอันนี้เป็นรอบที่2ที่3ที่ถ่ายแล้วมั้งฮะก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าโอเคเห็นแนวทางที่การที่ผมพัฒนา adapt ให้เข้ากับธีมของรายการมากขึ้นแล้ว
จริงๆพี่เอสมีกังวลไหมกลัวแบบว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาถามจนเยอะจนเราแบบว่าจมหายไปอะไรเงี้ยแบบว่านั่งแบบเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีกังวลที่จะจมหายนะฮะกังวลแค่ว่าจะได้ถามไหม <laughs> กังวลเท่านั้นเลยเพราะว่าผมไม่กล้าขัด
อ่ะ
อ่า
คือเขาถามถามประเด็นก็ดีฟังด้วยก็ดี
อ่า
จะถามเขาพูดแล้วเพราะผมพูดช้านิดนึงแต่พอจะถามปุ๊บพี่เขาพูดก่อนจะถามพูดก่อนโอเคงั้นก็นั่งฟังด้วยจนอย่างที่บอกนะฮะก็คือยกมือเพื่อจะขอถาม
อย่างเพื่อนร่วมงานช่วยกันยังไงบ้าง
เพื่อนร่วมงานแต่ละท่านที่ช่วยกันส่วนใหญ่ให้กำลังใจ <laughs> ก่อนเริ่มให้กำลังใจแล้วก็มีการที่ได้มาพูดคุยกันว่าทำยังไงบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะมาถามเลยว่า ความจริงอ่ะโอ้นี่เป็นความลับอีกแล้ว <laughs> ไอตอนเปิดอ่ะผมต้องเป็นคนเปิดในแต่ละอันแล้วก็ปิดแต่ผมก็ เปิดพอเปิดไปแล้วรู้ตัวว่าเดี๋ยวจะทำให้รายการกลายเป็นรายการแบบว่าคุยการเมือง
อ่า
เลยขอว่าพี่เปิดดีกว่า ผมเปิดเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าอีกแบบนึงเดี๋ยวผมอาจจะต้องฝึกตัวเองอีกนิดนึงให้เปิดยังไงให้มัน entertain ได้อย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราชินกับความแซ่บหรือยัง
เริ่มชินครับอันที่สามเริ่มชินกับความแซ่บมากขึ้น
ค่ะ
ก็อย่างอันแรกเลยครับพี่ก็บอกว่าให้พูดมากขึ้นให้ขัดได้เลยแทรกได้เลยซึ่งผมไม่เป็นคนไม่กล้าทำแบบนั้นนะฮะแต่พี่เขาบอกว่าทำได้เลยก็เลยเอ๊ะอย่างนี้จะทำยังไงก็ พิธีกรบางท่าน จะม
ท่านีไหน
สไตล์ไม่เหมือนกัน
ระบุชื่อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวท่านอื่นจะงอนเอาเป็นว่าบางท่าน
ไม่เพราะว่าทั้ง7คนก็ไม่มีใครเหมือนกันอยู่แล้ว
<laughs> คือ หลายท่านส่วนใหญ่เขาจะมีพูดปุ๊บพอเขาระหว่างที่เขาพูดแล้วแขกรับเชิญกำลังถามส่งสายตาโดยที่ไม่ได้คือรู้เลยว่าส่งสายตาอันเนี้ย
อ่า
เพื่อรอให้ผมพูดต่ออย่างนี้ก็อันนี้เข้าขากันอันนี้รู้
เริ่มมีการแบบว่าทิ้งกัน
ซึ่งผมก็เหมือนกันผมก็เลยอันนี้ปุ๊บผมพูดประมาณนึงเขาตอบผมก็ส่งสายตาว่าอันนี้ให้พิธีกรอีกท่านถามต่อเลย
จริงๆพี่เอสมีคุยกับพุทธไหมครับด้วยความที่เราสองคนเป็นพิธีกรชายมาแทน มาทำหน้าที่แทนพิธีกรชายคนเดิมตรงนี้ไม่มีความกดดันไหมหรือว่ายังไง
ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ได้พูดคุยกันเลยฮะอันนี้ไม่แน่ใจได้มีอ๋อไม่น่าจะมีออกสื่อคนแรกที่ผมได้มาซ้อมด้วยก็คือดีเจพุทธ
อ๋อ
มาซ้อมก่อนที่เริ่มอัดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันมาก เข้าขากันมากๆแล้วก็สไตล์ใกล้เคียงกันคือพูดแบบว่าไม่ได้เร็วเท่าไหร่พูดช้าๆประมาณนึงอันนี้ที่รู้สึกว่าสไตล์ใกล้เคียงกันมาก
แต่การมาทำหน้าที่อันนี้ถามตรงๆก็คือ แทนพี่พีเค
พิธีกรชายมาแทนเพราะก่อนหน้านี้พิธีกรชายก็คือพี่พีเคคนเดียว
พิธีกรชาย เป็นพี่พีเคคนเดียว
อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ทราบจริงๆครับไม่ทราบจริงๆและไม่ทราบนี่ไม่ใช่ว่าโกหกหรืออะไรด้วยทุกคนน่าทราบว่าผมป่วยไปแล้ว เพราะฉะนั้นความจำในอดีตหายหมดเลย
อ่า
รายการนี้ก็เลยไม่ทราบด้วยและผมไม่ทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้มีพิธีกรท่านไหนบ้างอันนี้เลยไม่สามารถตอบได้จริงๆ
อ่า
แสดงว่าไม่ได้มีการพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการถอนตัวอะไรใดๆจากการรายการ
ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าของผมเนี่ยคือ
จากพิธีกรคนเก่า
พิธีกรแต่ละท่านผมยังต้องมานั่งจดชื่อเลยว่าพี่คนนี้หน้าตานี้ชื่ออะไร
อ๋อ
คนนี้นะอันนี้ชื่ออะไรอย่างที่ได้ทราบข่าวเพราะว่าผมลืมหมดเลย
ไม่ทำความรู้จัก
ค่ะ
แล้วแม้กระทั่งมีจำลืมจะพูดก็ลืมชื่อพี่ที่เคยถ่ายละครด้วยกันด้วยเคยอะไรด้วยบอกพี่ครับโทษนะผมคุ้นๆว่าผมเคยถ่ายละครหรือเราไปออกรายการอะไรงานด้วยกันไหมเขาบอกใช่เคยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆไม่ทราบจริงๆ
ค่ะ
พี่เอก็ถามอีกเรื่องหนึ่งตอนที่พี่ตูนมาและพี่ตูนพูดถึงเรื่องทำพินัยกรรมพี่เอก็บอกว่าเราก็ทำพินัยกรรม
เหมือนกัน
ล่าสุดเราก็ทำเพราะว่าเรา
อย่าเรียกว่าล่าสุดครับตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเลย
ก่อนที่จะผ่าตัด
ก่อนที่จะผ่าตัด ให้คุณหมอ ไม่ให้คุณหมอให้คุณแม่
อ่า
เรียกกับทนายเลยว่าให้มาทำพินัยกรรม
อ่า
เพราะผมไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะอันตรายขนาดไหน
อ่า
แล้วต่อให้ใส่เครื่องนี้ไปผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า
อืม
ก็เลยทำให้เป็นการเรียกทนายมาแล้วก็เซ็นพินัยกรรมเลย
อืมอย่างตอนนั้นที่ตัดสินใจเรียกก็คือพี่เอสสามารถอะไรนะสติสัมปชัญญะคือ
เริ่มกลับมาไม่ได้บอกกลับมาดีนะฮะเริ่มกลับมารู้ว่าตัวเองไม่ดี
อ่า ยังไงครับเพื่ออธิบายขยายความนิดนึง
คือที่หลายๆผมอาจจะเคยพูดไปหลายทีเหมือนผมเหมือนเด็กเกิดใหม่
อ่าใช่ใช่
ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตัวความจริงก็ยังไม่ได้ออกสื่อเลยหลายสื่อมากๆเพิ่งได้มาเห็นคลิป เพิ่งมาเห็นคลิปวันเกิดเหตุ แล้วก็เพิ่งมาเห็นคลิปตัวเองตอนอยู่โรงพยาบาล ว่าผมใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดเลย พูดไม่ได้สักคำทุกคนเข้าใจว่าผมพูดภาษาอังกฤษก่อนเพิ่งมาเห็นคลิปว่าผมพูดภาษาอะไรไม่ได้เลยสักภาษา แล้วก็กี่8 วันมั้งฮะหรือ6-7 วันกว่าจะมาพูดได้แล้วก็พูดภาษาอังกฤษก่อน เพราะฉะนั้นก็คือจะวิ่งหนีอย่างเดียวจะไปทำงานพอเริ่มพูดได้ก็บอกว่าพูดภาษาอังกฤษว่า I have to go out I have to go out to work แปรงฟันไม่เป็นอาบน้ำไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็น ครีมไอ้ที่สระผมเอามาอาบน้ำอาบน้ำไปสระผมแปรง ใช้สลับหมดเลยโดยที่ตัวเองเข้าใจว่าตัวเองถูกแล้วก็ไปโวยกับญาติ อันนี้ที่ผมเพิ่งมานั่งสำรวจตัวเองว่าโอ้โหสมองมันพังแบบว่า อันนี้ที่คุณหมอเขายังงงว่าผมกลับมาแบบนี้ได้ยังไงที่เขายังงง
พี่เอสแล้วอย่างในพินัยกรรมเพราะณวันนี้เราได้กลับไปดูที่เราทำไหมครับผม
ยังไม่ได้ดูเลยครับยังไม่ได้ดูเลย
แล้วเราจำได้ไหมว่าเราทำอะไรไปบ้างในพินัยกรรมความจำนงของเรา
คือจำได้ว่ามอบทั้งหมดเลย
มอบทั้งหมดให้
ให้กับ
คือเซ็นทั้งหมดให้กับภรรยาทั้งหมดเลย
ภรรยา
อ่า
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าเรามีอะไรอยู่บ้างตอนนั้นมีทรัพย์สมบัติอะไรอยู่บ้าง
ทรัพย์สินทรัพย์สิน
ไอความยากคือผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ก็คือเซ็นว่าไอที่มีอะไรบ้างเนี่ยซึ่งก็จะมีให้คุณแม่เป็นพยานร่วมด้วย
อ๋อ
อ่า
อ่า
ถ้าหลังจากหาข้อมูลได้แล้วก็คือมอบ
อะไรอย่างนั้นวันนี้พอเรากลับมาเกือบจะ100%แล้ว พินัยกรรมอันนั้นยัง
ต้องเปลี่ยนแปลงไหม
สมบูรณ์ไหมหรือว่าเป็นโมฆะหรือว่าจะต้องทำใหม่
ก็ยังพินัยกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
อ่า
อ่าคิดจะกลับไปดูยังที่เราทำเป็นอ่ะ
กับที่เราเขียนลงไป
ยัง คือผมพอจำได้นะฮะ
อ่า
ว่าเขียนซึ่งผมก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติสักวันหนึ่งผมไปก็คงจะเขียนอะไรประมาณนี้แต่ยังจำในรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้มันหลายหน้ามากเลย
อ่า ไม่เพราะว่าพี่เอสจำไม่ได้เลยว่าใครยืมเงินไปบ้างหุ้นเรามีเท่าไหร่เงินเรามีเท่าไหร่ไม่ได้ไง
อันนี้จำไม่ได้ครับ
เราอาจจะกลับไปเปิดดูไงว่าเรามีสมบัติเท่าไหร่
อันนี้จำไม่ได้เลยยังจำไม่ได้เลยว่ามีอะไรยังไงบ้างล่าสุด เอานี่เป็นความลับหรือเปล่าเดี๋ยวภรรยาคงรู้
เรื่อง
มีคุณซึ่งผมไม่เคยผมเป็นคนไม่พูดผมเป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวของตัวเองก็จะไม่ค่อยได้พูดให้ใครฟัง
อ่า
แต่มันกลายเป็นว่ามีคุณหมอท่านหนึ่ง มาเจอผมว่าเอสจำได้ไหมเพราะผมเป็นคนไม่เคย late เป็นคนนัดใครไม่เคย late วันนั้นคือเขารู้คุณหมอทราบข่าวผมป่วยใช่ไหมฮะเอสจำได้เปล่าวันนั้นนะเอสมา late 10 นาทีกว่า20 นาทีเลสมาขอโทษหมอแล้วแบบหมอถามอ้าวแล้วทำไม late เอสก็เลยบอกว่า ผมขอโทษครับพอดีผมต้องไปธนาคารผมพกเงินสดมาอยู่ แล้วหมอเห็นว่าเอสพกเยอะมากเลยรู้ไหมมันเต็มล้นมากๆเลยเอสจำได้ไหมว่าเอสเก็บอันนั้นไว้ไหน จำไม่ได้ครับ
มันคืออะไรนะครับพี่
เงินสดที่ผม คือผมเป็นคนชอบพกเงินสด
อ๋อ
ผมเป็นคนไม่ใช้เงินทางธนาคารเพราะมันทำให้เราประมาท
อ่ะ
มันง่ายไงฮะ
เอาไม่สแกนอ่ะ
มันสแกนมันก็ง่ายใช้ไปเรื่อยๆสิ้นเดือนมาเอาตายแล้วใช้ไปแล้ว500,000 เพราะฉะนั้นผมเป็นคนชอบใช้จ่ายเป็นเงินสด ก็เลยซึ่งคุณหมอคนนี้บอกว่าเอสอันนั้นเยอะมากเลยนะแต่ขออนุญาตไม่พูดนะว่าเท่าไหร่
ซึ่งมันอันตรายใช่ไหมที่เขาเตือนมา คือมันหายไป
เขาบอกว่าไปหามาได้เอสจำได้ไหมว่าเอสเก็บไว้ไหน จำไม่ได้ครับแล้วมีคนอื่นรู้ไหมเดาได้เลยครับว่าไม่มีใครรู้
โอ้
<laughs> ซึ่งภรรยาก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เคยบอกภรรยาไม่เคยรู้ password ไม่เคยรู้อะไรเลยมันเป็นความลับที่ผมรู้คนเดียว
อ๋อ
แล้วไม่งั้นสุดท้ายแล้วพี่เอสพกเงินเยอะสุดเท่าไหร่ในชีวิตก่อนหน้านี้
ผมเป็นคนพกเงินไม่เยอะ แต่ว่าไอ้เงินเนี่ยผมจะเก็บไว้ซึ่งเป็นผมคนเดียวรู้ว่ามันผมเก็บไว้ที่ไหน
อ๋อ
ก็ซ่อนไว้เหรอเหมือนตามพ่อบ้านใจกล้า
ซ่อนไว้
ซ่อนไว้
เงี้ยเหรอ
แสดงว่า
ซ่อนภรรยา
ซ่อน
แสดงว่าก้อนนั้นก็คือยังปลอดภัย
ก็ยังไม่รู้
safe อยู่
หรือจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนด้วย
ประเด็นคือมันไว้ที่ไหนอันนี้แหละฮะ
ประเด็นคือยังไม่รู้ด้วยว่าอยู่
และคือล่าสุดเนี่ยผมเป็นความแปลกนาฬิกาผมก็เพิ่งหาย
อ่า
คือผมเป็นคนอันนี้เป็นนิสัยเสียที่พยายามจะปรับตัวเองแล้วตั้งรู้สึกว่าต้องปรับปรุง เป็นคนเป็นห่วงความปลอดภัยสูง ก็จะเก็บแล้วผมจะแยกสีของประเภทสินค้าไม่สินค้าสิฮะของใช้แม้กระทั่งเสื้อสูทผมแบ่งตามสีแบ่งตามประเภทแบ่งตามราคารองเท้าเนี่ยผมแบ่งตามประเภทแบ่งตามราคาหมด ไอ้อันเนี้ย ไอ้ที่ผมแบ่งอ่ะผมก็เชื่อว่าผมน่าจะแบ่งไว้ละเอียดอาจจะไม่ได้อยู่ผมเดาว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยซ้ำอาจจะอยู่ในบ้านหลังอื่น <laughs> อันนี้ที่ผมเดาเองที่เดาเอาเองนะฮะ
เรามีบ้านหลายหลังเหรอ
ก็ของครอบครัวอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยแบบว่า เพราะมันมีบางอันที่ผมไปเจอที่บ้านหลังอื่นบางอันที่ไปเจอผมอ้าว เมื่อกี้ซึ่งอันนี้เราจำไม่ได้ไม่แปลกแต่ก็เอ้า ไปเก็บไว้ทำไมที่นั่นจำตัวเองไม่ได้แล้วรหัสทุกอันผมตั้งไม่เหมือนกันเลยสักอันมือถือ2เครื่องตั้งไม่เหมือนธนาคาร
เลย
3-4 อันตั้งไม่เหมือนบัญชีตั้งไม่เหมือนสักอันเลย
ค่ะ
ตั้งไม่เหมือนแล้วอันนี้ยังอันนี้เป็นนิสัยเสียที่ยังกลับมาแล้วผมรีบแก้เลยเอ้ยกลับมาอีกแล้วไม่เอาแล้วเอาให้มันใกล้เคียงกันดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
ขอบคุณครับพี่เอสครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปบ้านพี่เอสกันนะคะ
ครับ
ไปตามหาสมบัติ
ไปช่วยหาเหรอ
เพชร
ครับ
ยืนตรงนี้สักครู่
พี่เอจะกลับมาเล่นละครไหมอ่ะ
ละครตอนนี้มีรีรันนะฮะเพลิงไพรอ๋อ
อันใหม่อ่ะอันใหม่
อันนี้โอ้อันนี้ไม่รู้ทุกคนทราบหรือเปล่า
อ๋อไม่ทราบ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ผมฮามากทางช่องเอ้ยแต่ไม่น่าจะเป็นความลับช่องบอกช่องเปิดตัวไปแล้ว
อ่ะเราพูดออกมาค่ะพี่เอส
มันตลกมาก
อ่า
ผมถ่ายละครไว้เรื่องหนึ่ง ก่อนผมป่วย
อ่า
ถ่ายไปได้5ตอนมั้งครับแล้วผมก็ป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลละครเรื่องนี้ชื่อว่าคุณแม่แก้ขัดแต่ว่าความฮาของละครเรื่องนี้คือผมเล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
พระเอกเป็นคุณหมอ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณหมอธรรมดาเป็นคุณหมอโรคหัวใจ
อ๋อ
มีมากกว่านั้นอีกคุณหมอชื่อนายแพทย์ปาฏิหาริย์
โอ้
ซึ่งอันเนี้ยผมจำไม่ได้เลย ครับพอดีทางทีมงานที่ช่องส่งข้อความมาว่าเอสละครเรื่องนี้เขากำลังจะเอามา on air แล้วเขาจะไม่ตัดคิวของเอสที่เอสถ่ายไปแล้วอ้าวผมถ่ายด้วยเหรอครับผมถ่าย แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูว่าผมถ่ายแล้วเอ้าเหรอครับบอกว่าเดี๋ยวทางผู้ใหญ่เขาจะเก็บ 4-5 ตอนแรกมาที่ผมถ่ายไปทั้งหมดจะเก็บไว้ทั้งหมดแล้วจะมาผสมกับนักแสดงอีกคนที่มาผสมกันอันนี้ผมอยากดูมากๆเลยว่าจะผสมยังไง แต่กำลังงงว่าถ้าผมเป็นคนไข้คงไม่กล้าไปหาคุณหมอคนนี้แล้ว คุณหมอเกือบเอาตัวไม่รอด อันเนี้ย
พี่เอสหลายคนห่วงว่าถ้านะตอนนี้ถ้าถามเรื่องความทรงจำหรืออะไรเงี้ยมันกลับมาแบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
ต้องแบ่งเรื่องเลยครับถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบางเรื่องไม่กลับเลย บางเรื่องที่ชอบคุยสักพักถึงจะกลับมา บางเรื่องไม่กลับมาเลยแต่สมมุติว่าอย่างเช่น ไอ้เรื่องที่กลับมาแล้วมัน <laughs> อันนี้ไม่รู้จะกลับมาทำไมเรื่องคนที่เรามีความชอบเป็นการส่วนตัวกลับมาหมดเลย อันนี้กลับมาหมดเลย
ความทรงจำดีๆไง
ทั้งดีและเสียใจ ทั้งดีและเสียใจ อันนี้กลับมาหมดเลยแล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่พอถามเพื่อนๆที่สนิทเขาบอกว่าจริงใช่แล้วผมถามว่าผมเคยเจอคนนี้ทำแบบนี้ใส่ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ก็เลยงงว่ากลับมาทำไมอยากได้บัญชีธนาคารบัญชีหุ้นอันนี้มากกว่าอันนี้กลับมาประโยชน์คืออะไรกลับมาก็อันนี้ที่มันกลับมานอกนั้นยังไม่กลับมาครับ
เห็นหนุ่มเอสกลับมาร่างกายแข็งแรงได้แบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากนี้เราก็ต้องให้กำลังใจหนุ่มเอสกันต่อไปกับการปรับตัวใช้ชีวิตและกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง ยังไงอีจัน บันเทิงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ